F15EX Eagle II เป็นเวอร์ชันล่าสุดของตระกูล F15 ที่มีประวัติการใช้งานยาวนานกว่า 40 ปีพัฒนาโดยบริษัท Boeing สหรัฐอเมริกาเพื่อทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าที่ใช้งานมานาน เช่น F15C D ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดทั้งในด้านระบบเรดาร์ การสื่อสาร อาวุธและระบบป้องกันตัวเอง F15EX จึงไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ออกแบบให้รับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ หนึ่งในจุดเด่นของ F15EX คือระบบเรดาร์ and APG 82 AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินนอกจากนี้ยังสามารถยิงขีปนาวุธระยะไกลได้ถึง 12 ลูกพร้อมติดตั้งระบบการสื่อสารแบบเปิด Open Mission System ที่สามารถปรับแต่งให้เข้ากับเทคโนโลยีของประเทศผู้ใช้งาน เครื่อง F15EX ยังมีความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้สูงถึง 13,000 กิโลกรัมไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้น ระเบิดนำวิถีหรือแม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์และยังสามารถทำภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ในทุกสภาพอากาศ การที่ประเทศไทยให้ความสนใจในการจัดหา F15EX ในปี 2026 นั้นไม่ใช่เพียงเพราะเครื่องบินลำนี้ทันสมัยที่สุดในกลุ่มเครื่องบินรุ่น 4.5 เท่านั้น แต่ยังเป็นการยกระดับศักยภาพของกองทัพอากาศไทยให้เทียบเท่าประเทศพันธมิตรระดับแนวหน้า แหล่งข่าวภายในกองทัพอากาศไทยระบุว่า โครงการจัดหา F15EX จะเป็นส่วนหนึ่งขององค์การปรับปรุงฝูงบินขับไล่หลัก ที่ปัจจุบันยังคงใช้งาน F5 และ F16 ในบางรุ่นที่เริ่มมีอายุการใช้งานยาวนาน การแทนที่ด้วย F15EX จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะยืดอายุการใช้งานฝูงบินหลักไปได้อีกหลายสิบปี อีกทั้ง F15EX ยังสามารถบูรณาการเข้ากับระบบควบคุมการรบของชาติ และสามารถสื่อสารกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง F-35 หรือโดรนทางยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดการรบแบบผสมผสาน Joint All Domain Operation ในด้านความเร็ว F15EX ทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมท 2.5 พร้อมกับรัศมีปฏิบัติการกว่า 1,000 ไมล์ทะเลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ นอกจากนี้ยังสามารถทำการเติมเชื้อเพลิงได้จากเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศของไทย ซึ่งเพิ่มขีดความสามารถในการลาดตระเวนไกลและป้องปรามศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องต้นทุน F15EX มีราคาต่อเครื่องประมาณ 80-95 ล้านดอลลาร์ ซึ่งหากประเทศไทยสั่งซื้อในล็อตแรก จะมีโอกาสในการได้รับราคาพิเศษจากการทำข้อตกลงระหว่างรัฐบาล G2G กับสหรัฐอเมริกา และยังสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนให้กับอุตสาหกรรมการบินของไทยได้ในอนาคต F15EX ยังสามารถติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รุ่นล่าสุดอย่าง EPAWSS Eagle Passive Active Warning and Survivability System ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตจากการโจมตีของขีปนาวุธภาคพื้นสู่อากาศและเรดาร์ศัตรู นี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ F15EX ได้รับความนิยมจากกองทัพหลายประเทศ สำหรับประเทศไทยนี่คือก้าวแรกขององค์การเข้าสู่ยุคการบินรบใหม่ ที่เน้นความยืดหยุ่น พลังทำลายสูงและความสามารถในการอยู่รอดในสนามรบสมัยใหม่ การมี F15EX เข้าประจำการไม่เพียงยกระดับด้านเทคโนโลยี แต่ยังสร้างความมั่นคงและศรัทธาในระบบป้องกันประเทศจากประชาชน ในปี 2026 หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนเราอาจได้เห็นเครื่อง F15EX Eagle II ที่มีธงชาติไทยติดอยู่ที่ลำตัว บินผ่านเหนือฟ้าในงานวันกองทัพอากาศ หรือเข้าร่วมภารกิจร่วมกับประเทศพันธมิตรในภูมิภาค เพื่อแสดงศักยภาพและความพร้อมของกองทัพไทยในระดับสากล F15EX จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินขับไล่ แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลัง ความก้าวหน้าและการวางตำแหน่งประเทศไทยให้เป็นผู้นำในภูมิภาคด้านการป้องกันประเทศ ทั้งในด้านการรบในอากาศ ความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่อนาคต และนี่คือการเปิดตัวของ F15EX Eagle II ในบริบทของไทยในปี 2026 ที่ทั่วโลกต้องจับตามอง